สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ จากจังหวัดภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เราก็นาดาก็มาถึงภูเก็ตแล้วเด้อจ้า พี่น้องเด้อนะจ้า จังหวัดภูเก็ตนะคะ จังหวัดภูเก็ตจ้า ไปจ้าไป นี่นะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ มาถึงแต่เมื่อคืนค่ะ สองทุ่มนะคะ มาถึงที่นี้สองทุ่มค่ะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ พี่น้องฝนตกค่ะ มาถึงก็ฝนตกต้อนรับเลยนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ เข็มไปเอากระเป๋า
นี่ก็เป็นบรรยากาศโรงแรมที่เราพักนะคะ นี่นะคะ ชื่อว่าโรงแรมละมุนนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตจ้า นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าหลังจากฝนตกนะคะ ฝนตกตลอดเลยค่ะเมื่อคืนค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ฝนตกแรงมากค่ะพี่น้อง ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงแรมนะคะ ชื่อว่าโรงแรมละมุนนะคะ อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่นะคะนาดามาพักกับลูกสาวนะคะ ลูกสาวมาธุระแถวนี้ก็เลยมาพักกันอยู่แถวนี้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะโรงแรมละมุนนะคะ ละมุนค่ะ ออกจากโรงแรมแล้วก็จะไปทำธุระกันต่อนะคะเนี่ยบรรยากาศยามเช้าที่ภูเก็ตนะคะ ฝนตกตลอดเลยค่ะพี่น้อง ทางนี้ฝนชุ่มฉ่ำมากค่ะเนี่ยค่ะพี่น้องดอกไม้ก็สวยงามนะคะ สีสดใสจ้า เป็นดอกกล้วยไม้นะคะพี่น้อง ที่หน้าโรงแรมนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งจ้า ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็จะออกไปทำธุระนะคะ นี่นะคะ ดอกกล้วยไม้สวยค่ะพี่น้อง นันดาก็จะไปบอกคืนห้องนะคะ ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เขาเอ่อตกแต่งได้สวยงามนะคะ อันนู้นก็จะเป็นเอ่อห้องอาหารที่เราเข้าไปทานเมื่อเมื่อสักครู่นะคะ โรงแรมนี้ที่จอดรถสะดวกสบายนะคะพี่น้อง ชื่อว่าโรงแรมละมุนค่ะ อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ นี่ก็จะเป็นสะพานสารสินนะคะ นี่นะคะ สะพานสารสินนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่นะคะพี่น้อง เราจะข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งนะคะ ไปถ้าข้ามแม่น้ำไปก็จะเป็นโคกกอยนะคะ จังหวัดพังงาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สะพานสารสินนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะภูเก็ตมีทางออกทางเดียวคือเอ่อทางสะพานสารสินนี้นะคะพี่น้อง นอกนั้นก็จะออกทางเรืออะไรไปจังหวัดกระบี่อะไรแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ